สวัสดีครับน้องดิน วันนี้พ่อจอนพามาเที่ยวที่ไหนลูก พ่อกรพาไปดูที่ไหนคะ มาเที่ยวที่ไหนคะ ไหนหันหน้ามาบอกแม่นกก่อนเร็ว ไหนแกะ นี่แกะ นี่แกะค่ะ แกะกำลังหม่ำข้าวอยู่นะ หม่ำหญ้าอยู่นะ มีตรงไหนอีก นี่ สระน้ำมีเป็ดมาว่ายน้ำนี่กระต่าย มีกระต่ายด้วย นี่ อันนี้ตรงพ่อจอนะ น้องดินสนใจอ่ะ ปีน ปีน ปีนดูแกะ เออ ชอบมากๆเลย แกะชอบมากๆพ่อจอนพามาดูอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ เดี๋ยวแม่นกฉายป้ายก่อน วันนี้เราอยู่ที่ โรงเบียร์ฮอลแลนด์บ๊ายบายค่ะ